สันบอกว่า
อืม
มันเป็นรูปแบบเฉพาะ
เออแบบเฉพาะ
เฉพาะตัวเฉพาะตัว
มือเช้าเห็นมัน
มีข่อยกับเจ้าสองคนผิด
นะ
คนอื่นที่เบิ่งตอนแรกเปิดกล่องที่แรกมันมีไม่ได้ผิดเลย
ทุกทุกทุก
ใส่กล่องมาได้พุ่นเฮ้ยใส่กล่องใหม่ไว้สี่แผ่นพุ่นเศษจุดเจือได้บ่ได้
นั่นเลยนะ
เสียเลย
ตัวนี้มันเห็นเครื่องนึง
กันต้องไปเอาเครื่อง
มันมันเห็นอันเดียว
ข่อยแย่งอยู่ตั้งแต่ที่แรกพุ่นละ
คอยเข้าใจว่าตาสร้างมีสองอัน
โอ้แต่สร้าง
มันได้แท้คนคุกเข่าใส่กัน
เออคนวัวใส่กัน
โอ้
ใส่ที่เฮาว่ากล้ามปูน่ะ
ดีกับ ตรงกัน
ตอนแรกนะกล้ามปู
เทียบแล้ว
มันไปใส่อะไรบุใส่นี่บ่
เทียบกันไปแล้วเทียบกันไปแล้ว
ใส่นี่ ใส่ไหน
สองราศี
มาใส่อันนี้กล้ามปูกับใส่อันนี้
อืมมันก็สิเข้ากัน
มันเลยบ่เข้ากัน
ตอนแรกตาช่างหายมันหาขี่ข้างเดียว
คนละฝ่าย
เอาเออครบแปดก็หรือยัง
ยัง
เอากาแฟมาให้นานนะ
กาแฟกาแฟข้างหลัง
อ่านอยู่หาแล้ว
กาแฟก่อนนะครับ
ล่าสุดนะ
กาแฟป่านี่แซ่บกินมันก็จะเจอต้องไฮไลท์
นี่ครับปูน
อันนี้ถือว่าถือกับแม่นบอลุงถือก่อนนะ
เดี๋ยวจะมาใหม่
อืม
ถึงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
จะมีที่ที่เด็กอ่านถูกไหม
ถูกครับ
อ่านอ่านกัน
ถึงสิอ่านภาษาปากีสบ่เป็นก็ถือ
ดูดูจากรูป
อ่า
รูปตรงกัน
มันตรงได้แต่ปูนี่แล้วปูตัวนี้ตรงกับไอไอนั่นอ่ะเขาเรียกอ่ะปีฉลูอ่ะ
ครับ
ชวดชวดอยู่ไหนลุง
มันจะเป็นตัวนี้เป็นราศีสิบสองเดือน
มันเป็นราศีของโรมันไง
ราศีสิบสองเดือน
ราศีของโรมันตัวนี้จะเป็นฉลูนะใช่ป่ะนี่เป็นกระทิงเป็นวัวเนาะ
เป็นเดือน
มันเป็นเดือนในลุงมันมันไม่ได้เกี่ยวกับปีเลย
มกรา
มันเป็นเดือนได้ไง
เพราะว่า
อ๋อ
นักษัตรของไทยอ่ะนักษัตรของไทยมันจะเป็นปีแต่อันนี้โรมันจะเป็นเดือน
นี่เดเดือนของเจ้าก็ได้
อืมดีโอ
พี่โอในเดือนของเจ้า
เออ
ราศีสิงห์
ของชิดนี่ของราศีสั่ง
ราศีธนู
ของผมนะป๋า
ตายเลยตัวแม่นบ่
อืมธนู
ไอ้
เฮ้ย
ผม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 เป็นธันวาผมราศีธนูซื่อ
โอ้
คอยก็ธนูเลย
อ๋ออาธนูเหรอ
ราศีธนูตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาถึงสิบหกมกรา
มันธันวาราศีธนู
อืม
นี่มันฤาษีธนู
คนเสียงดีเนาะ
คนเสียงดีศิลปินเขาเพื่อชีวิตนะจากจากนักร้องเปิดหมวกได้น่ะนะ
เสียงดีเลย
จากนักร้องเปิดหมวกตาม
ไก่ตาฟางเพลงแรกที่ดัง
เอาลองดูสิ
ป้าจะรู้จะแทบจะไล่ใช่ป่ะ
รักของเราต้องจม
เฮ้ย
เออต่อเราเธอไปพบคนใหม่
เมื่อเธอ
ล่าสุดมี
นี่
ตัดได้หมดอ่ะ
ไม่ต้องตัด
ตัดทำไม
มีค่ายเพลงติดต่อมา
เออล่าสุด
พี่โต้ไปใส่
ติดต่อไปครับ
เออสวยมากเลยหัวหน้า
ต่อหัวหน้า
ผู้ดินพี่นี่มีขอบอ่ะข้างๆนู่นน่ะ
อื
ขั้นบันไดอาจจะเป็นลายอื่นก็ได้ลายลายดีไหมพี่หรือว่าสีขาวล้วนเลย
ม
ก็ไม่ไม่อีกแหละเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาโทษ
บันไดต้องเป็นซักๆนะเดี๋ยวลื่นนะเดินขึ้นอ่ะ
อืม
เป็นเป็นบันไดไอ้
ใช่
โดนน้ำได้
อืมเดี๋ยวดูน้ำได้
จริง จริงพื้นอย่างงี้มันอ่าใช่พื้นอย่างงี้มันต้อง
แต่นี่ข้างในไม่เป็นไร
พี่พี่ที่พี่ซื้อมานี่แค่เฉพาะข้างในใช่ไหม
เฉพาะข้างในอย่างเดียวข้างนอกนี่ต่างหาก
ห้าคูณเจ็ดใช่ไหม
ครับ
ที่สั่งมา
ใช่
เพราะว่าตัวนั้นเราจะต้องแก้ ผมจะต้องไปเลือกเองกับมือนะ
อีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่
อีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่ให้แตนซ่าไปเลือก
ลองใส่เสื้อกับลายกระเบื้องเนี่ยคล้ายๆกันเลย
เนี่ย
ใช่เหมือน
มีคนชอบไหมเสื้อลายนี้
เสือลายนู่นเหมือนไปอันอารมณ์ดี
เสื้อลาย
เสื้อลาย
เสื้อลายใบ
เสื้อลายใบ
อารมณ์ดี
เขาเรียกว่า
ไว้
แฉก
ดีใบ
ห้าแฉก
ผมเลยมากไป
อะไร
อืม
อะไรพี่
ไล่ให้แต่แดไปลงคลิป
โอ้น้ำเย็นใคร
เจ้ามันยังไม่ลงนี่ใหม่เดี๋ยว
ไม่รู้ของใคร
ทะเลาะกันหนูนี่แหละเดี๋ยวเธอ
ลายสวย เอฟ ซี
ตรงกลางนี่น่าจะเป็น
เดี๋ยวนะพี่ชิดกับพี่นาทีนะจะโดนเขาแท็กทีมกันแล้วอ่ะ
ครับ
เฮ้ยเหยียบแล้ววันนี้
ไหน
เออหัวเข่าหัวเข่า
ค่อยไม่
หัวเข่า
นะ
โดนได้
หัวเข่าหัวเข่าหัวเข่า
กลัวที่ไหน
เหยียบที่ไหนเขานะเอามือกดอยู่สี่แผ่น
ไม่กล้าเดินเลยเดินอ้อมเลย
มันยังไม่มันยังไม่แน่น
เนี่ย
จะลงไม่ได้
นี่นั่งได้อยู่นี่
นั่งได้
ได้ได้อันนี้ได้แล้ว
ครับคลิปนี้ครับ
ไวนะ
ใหม่คลิปหน้านะครับ
ถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะ มันจะขึ้นได้ไวแต่ถ้าปูแต่กาวกาวอย่างเดียวนะห้ามห้ามเหยียบ
กาวไอ้
อืม
อะไรนะเขาเรียกกาว
กาวตานี่นะกาว
ปูนเก่าปูนเก่า
เบอร์ไร
ทุ่นเก่า
อ้าวมาแอบสวยอะไรแถวนี้
เฮ้ยเห็นอะไรคือมาตรงวะ
ไหน
ใช่ไหม
เออ
เหยียบมันออกมา
นี่ยาเพิ่มความสวย
ทั้งมันออก
เจ้าน่ะครบแล้วเจ้าน่ะกรุณาเจ้ามันเล็บลิ้นปิดตา
เอาสวยอยู่แล้ว
นะเดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อนนะ เอฟ ซี นะ
สวย
น้ำอยู่ท้ายรถนะเย็นๆ หากินน้ำก่อนนะล่าสุดตอนนี้ช่างพงนะปูกระเบื้องได้สวยมาก เอฟ ซี นะฮะ
หัวหน้าเอาตรงไหนก่อน
นี่นะครับ บรรยากาศที่ศาลานะ เอฟ ซี ก็จะใช้เวลาในการปูแต่ละแผ่นก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ
มีคนบอกว่าสวยอยู่แล้วอ่ะ
อืม
จริงเปล่ามีคนบอกมีคนชมบอกว่าเมย์สวยอยู่แล้วอ่ะ
โอ้
จริงจริงหรือเปล่า
สีกระเบื้อง
มีคนน้องเจ้าว่าเจ้างาม
อืม โอ้ พี่หนิงชมทุกวันเลย
ครับที่เรียกว่าที่ครับ
อืม
ไม่พูดแล้วครับ เดี๋ยวจะเป็นประเด็นครับ
ล่าสุดนะ เอฟ ซี ที่ศาลานะครับที่ศาลา คุณลุงก็ปูกระเบื้องกับช่างพงนะอดิศรก็ผสม ปูนนะฮะไอ อ่าไม่ใช่ปูนสิผสมอะไรเขาเรียกอะไรอ่าผสม คอนกรีตให้เนาะตัวที่ เอาไว้ปูกระเบื้องนะฮะนะ เอฟ ซี ทางบ้านนะโอ้โหร้อนอบอ้าวมาก นะฮะจำเป็นต้องกินน้ำนะฮะ อยู่ไม่ได้ร้อนมาก
ตั้งแต่เปลี่ยนทรงผมมาไม่ค่อยมาทางนี้เลย ไปไหนก็ไม่รู้
ได้กินน้ำค่อยสดชื่นขึ้นหน่อย ฝั่งนู้นนะทีมช่างบ้านพี่หนิงพี่เมย์นะกำลังขึ้น สังกะสีนะโอ้โห สุดว้าวเลย กำลังขึ้น สังกะสีเรืออลูซิน เอฟ ซี อลูซินหรือเปล่านะน่าจะอลูซินมากกว่านะ กำลังขึ้นโครงนะฮะ ก็ ในส่วนของฝั่งนี้ก็ปูกระเบื้องนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่ครับสวัสดีครับ